สนุกได้ออกกำลังกายด้วย ดีค่ะดีดีดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีมากเลย
มาจากไหนคะมาจากในเมืองค่ะจากอำเภอเมืองค่ะ
นี่มาจากถลาง
วิวก็สวยค่ะมันเขื่อนขึ้นไปแล้ว สวยได้พกหมอกแล้วถ่ายรูปวิวสวย
ปีนี้เร็วเข้าแถวแป๊บเดียวปีนี้ดีค่ะแป๊บเดียวออกแล้วแป๊บเดียวออกแล้ว
สวัสดีครับสจ.ปากิมนะครับนนทการกาญจนสวัสดิ์ครับวันนี้อยู่กับพี่อนงครับจะมาสอบถามพี่อนงหน่อยครับว่ากิจกรรม วิ่ง 3 อของเราเนี่ยมันดียังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่อนงดูนะครับ
มันดีมากเลยนะคะช่วย หนึ่งช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรง
สองให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ให้มาร่วมกิจกรรมในการออกกำลังกายเพื่อให้ทุกคนได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็ก
ไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หรือทั้งครอบครัว ให้มาออกกำลังกายให้ มันทำให้เกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะ
ได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงใช่ไหมครับ ดีมาก
เป็นนโยบายของท่านนายกที่มีการกระตุ้นให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง โดยการวิ่งออกกำลังกาย หรือเรียกว่าโครงการอบจ.ท้าวิ่งนะครับ3 อ 3 อำเภอ ซึ่งเราจัดมาปีละ 3 ครั้งเป็นอย่างน้อยครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งเราจัดขึ้นที่เขื่อนบางเหนียวดำนะครับที่เชิงทะเลนะครับดูแลสุขภาพตัวเองครับแน่นอนว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาดังนั้นแล้วเมื่อเรามาร่วมกิจกรรมเนี้ยในกิจกรรมของเราแจ่มใสพร้อมกับได้ออกกำลังกายทุกวันครับซึ่งในวันนี้นั้นทางนายกเองนะครับท่านได้มอบหมายได้ฝากฝังถึงพี่น้องว่าครั้งหน้าเป็นครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นที่เขื่อนคลองกระทะนะครับคลองกระทะที่อำเภอเมืองนะครับวันที่ 2 สิงหาครับ ถ้าเกิดอบจ.มีการเปิดลงทะเบียนให้ทุกท่านรีบลงทะเบียนนะครับเพื่อมาร่วมกันรักษาสุขภาพรักษาร่างกายให้แข็งแรงครับและขอฝากให้ทุกท่านมีความสุขพระคุ้มครองครับปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ